อ่านชื่อเกมไม่ออกช่างมันแล้วกัน อ่านเอาเองแล้วกันคนดู
โอ้ alternate duty ไง
แปลว่า
ไม่ทราบครับ
โอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่า
ก็จริงเลยจังหวะอย่างนี้เนี่ย
Report any anomaly นะคะ ก็เป็นเกมจับผิดภาพ <laughs> จะชอบอีกแล้วเหรอ คล้ายๆพวก im on observation duty อะไรแบบเนี้ย ก็เราเคยเล่นเกมแนวนี้ไปแล้วรอบหนึ่ง มีกี่ห้องอะดูก่อน เมื่อกี้ อ่า อืม มีมีเสียงอีกแล้วเกมบ้านี่ มี bedroom kid room ห้องเด็ก bathroom ห้องน้ำ work space ห้องทำงาน กี่ห้องวะ
โอเค
เนี่ย อันจะบ้าตายกับเสียงเกมแล้วอ้าวอ๋อ มันไม่ต้องกด report แบบ แบบแบบเลือกอะว่าอะไรอะก็คือห้องไหนมีอะไรผิดปกติก็คือกด fix เออ
แค่กดฟิกเฉยๆอ๋อ
แต่ว่าคิมบอกอยู่ถึงกี่ตีนะจำไม่ได้ละ
ไม่ได้อ่าน
อันนี้คืออะไรอะ Threat level evidence แปลว่าอะไร อ๋อ แปลว่าอันนี้นี่เอง เหมือนเกิดอะไรขึ้นแล้วสักอย่างปะ
อืมเกิดอะไร
Threat level อะไรอะแปลว่าอะไรอะ
เข้ามายังไม่ทันได้จำห้องเลย
<laughs> ไม่ได้จำอะไรเลยอะเกิดแล้วอะไวมากอะอย่าแบบ ยังไม่เที่ยงคืนครึ่งเลยอะ ไอ้รูป รูปชิ้นนี่มันเป็นอะไรอะจุดสามจุดออกไม่ใช่ ไม่ใช่ กดอะไรกดกดไปก่อนแล้วกัน อ๋อ แล้วระหว่าง fixing เปลี่ยนห้องไม่ได้ด้วย
อืมรับฝาก
เสียงมันโคตรน่ากลัวเลย เหมือนแบบ เอ่อ พายุเข้าโหมกระหน่ำ
เสียงลมผมบ่เนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ เสียงในแท็บเล็ตนั่นแหละ
เออ
มันเป็นเสียงเหมือนแบบ เป็นลม เป็นเหมือนฟ้าร้อง แล้วก็เป็นโหยหวน โอ้ จะบ้า
อืม
คงไม่มีใครมาทำให้เราตกใจ หวังว่าอย่างนั้น
เฮ้ย
เนี่ยเนี่ยมันเสียงเหมือนฟ้าร้องเลย
อืมแบบ แบบฝนตก
เออเออเออแบบฝนตก
อ้าว
มีโฆษณาขึ้นมาด้วยมันบอกว่า
เกิดอะไรขึ้น
auto fix anomaly เขาบอกว่าจะมันจะตายห่าแล้วในสี่วิ คืออะไรอ่ะ อะไรอ่ะ <laughs> อะไรนะมียี่สิบห้าแค่แย่ อ่ะ ห้องแรก
จำ มีกรอบรูปบนนั้นด้วยใช่ไหมน่ะ
ใช่ใช่มีอันนี้มีกรอบรูป
ตรง
แล้วก็
กรอบรูปหนึ่งข้างๆมีอะไร
กระจก ไม่มีอะไรแล้ว มีกล่องอะไรก็ไม่รู้อะ
อันนั้นอะไร
กล่องทุกอย่าง
เออนั่นแหละ
แล้วก็มันอันนี้เป็นที่กั้น อันนี้ก็มีหนังสือ มีต้นไม้ มีช่างแม่งละอะ แต่อันนี้เมื่อกี้เก้าอี้มันอยู่ปะ
ทำไมเขาด้วยเหรอ
เมื่อเมื่อกี้นี้มันหายหรือเปล่า
ใช่อ่าอันนี้
อีฟ้าผ่า อันนี้โคมไฟหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด อันนี้มีสามชิ้น
แปด
อันนี้อะไรก็ไม่รู้แล้วก็มีเก้าอี้
สองเคยข้างล่างมีสาม
ประตูห้องกับประตูตู้ ต้นไม้สี่ต้น ผ้า ขวดสองขวด ดอกบัว โถส้วมกระดาษทิชชู่
โคมไฟหนึ่ง
มีมีมีแปรงสีฟันกับยาสีฟัน
อย่างละหนึ่งใช่ไหม
นี่มี ใช่ กรอบรูป อันนี้มีอะไรไม่รู้อยู่บนตู้เซฟด้วย แล้วก็มีไอ้ที่ติดแปะแปะเอ้ย อันนี้เมื่อกี้มันหายนี่หว่าใช่ไหม พี่รู้สึกว่าหน้าต่างมันมืด
เออน่าจะ
หรือว่าอันนี้มันเพิ่งเกิด กดไปก่อนแล้วกัน นี่โคมไฟ ต้นไม้ โอเค มันต้องมีไอ้มูลี่ด้วย
Not found
อีกแล้วอ่ะ เกิดอะไรอีกอ่ะ
วันอะไรเร็วจังอะไม่ได้สำรวจอะไรครบเลย
ฮะ แม่งเอ้ย กดให้ไวเลย อันนี้มีมีสามเหลี่ยมอยู่กับน้องกระต่ายด้วย
โอเค
มันเกิดขึ้นจริงเหรอ เมื่อกี้เราเห็นเหรอ ไม่เห็นอะไรเลย
ไม่ค่อยเห็นมีอะไร
อะไร
อีกจุดจุดที่จะต้องเกิด
อันนี้มีสมุดด้วย แล้วก็มีไอ้ขวดนี่มีปะแม่ง แต่มันเพิ่งสิบ
ลองดูดิ
ก็มีอะไรไม่รู้อยู่ในสองอัน
อะไรแล้วกัน Not found ก็ไม่เจอ
แบบมันดูไม่ยากนะเว้ยแต่มันเกิดไวขนาดนั้นเลยเหรอวะ โอ้โห
ไฟ
ถ้าเป็นไฟอะเห็นอยู่ถ้าเป็นอย่างอื่นไม่เห็นเลย
ไฟกระพริบ คริกต
เสียงอะไรวะ
ยากเกิน
ฟ้าร้อง ไอ้ไฟนี่ปกติมันไม่ติด เมื่อกี้มันเพิ่งติดขึ้นมา ขวด
อืม
ทีวี ต้นไม้
ของเล่น
ไฟแปดเหมือนเดิมต้นไม้สี่
ไฟแปด รูปภาพเหมือนเดิม
เออ
สีไฟเหมือนเดิม
จริงๆมันดูไม่เยอะนะเว้ย แต่มันเกิดไวเกิน
เอ๊ะตรงนั้นมันเป็นสีดำอยู่แล้วใช่ไหม
อันนี้เหรอ
ตรงโคมไฟ
ไม่ไฟ ไม่รู้อ่ะกดอ่ะ มันบอกว่า evidence อีกแล้ว a threat level เนี่ย มันเป็นการเตือน
Not found
ว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วแน่เลย กูเดี๋ยวกดทุกห้องแม่งเลย ห้องนี้ไม่เห็นเลยว่าเกิดอะไร
อืม
อ๋อนี่หายของหายตรงนี้
อ๋อเห็นแล้ว
มา ขอปรับตัวก่อนมันง่วง โหข้างล่างเลยค่ะ
มาช้าไปหน่อยมาช้าไปหน่อย
นี่สมุดหนึ่งสองสามสามเล่มแล้วก็กระดาษปากกาอะไรพวกนี้
เตียงขวดที่เดิมเก้าอี้โต๊ะอย่างที่เดิม
เหมือนเดิม
ไฟแปด ประตูตรงนู้นปิดอยู่ปิดอยู่
ใช่ ตกกระเปียกอุ้ย อุ้ยเริ่มไม่ดีแล้วอันนี้มันทรีตอีกแล้ว
ไม่ใจอะไรมันทรีตอะ
เนี่ย evidence เกิดแล้ว เกิดอะไร ไม่เห็นเห็นอะไรเลย
ไม่รู้
นี่หรอไม่น่าใช่ แกก็
อะไรอ่ะ ของเล่นก็อยู่ที่เดิมดิ
not found เอ้ยมันนับถอยหลังแล้ว อะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะไม่รู้จริงอ่ะยากเกิน
ต้องบอกเกิดถี่ด้วยนะ
อย่างเหมือนตรงเนี้ยถ้ามันขึ้นว่ามี evidence อะคือแบบมันมีแล้วแล้วมันก็ใกล้จะตุยเย่ ห้องเนี้ยน่าจะจำได้แล้วไม่มีอะไร
อืม
ห้องนี้ก็เหมือนจะจำได้ทำไมมัน ไม่รู้อะ อันนี้เหมือนเดิม ลิ้นชักมีเก้า
ขวด ไอ้ตรงนั้น ชักปิดเก้าอี้เฉียงไอ้ตรงนั้นมันจะมีขวดด้วยใช่ไหมน่ะใช่ไหม
ตรงไหน
ข้างหลังของดู
อันนี้เป็นโคมไฟ
เออ โคมไฟ แม่งเปิดขวดชิบหาย
<laughs> ต้องนับจำนวนสมุดมันไหม
นั่นดิ
ไม่ไหวนะขี้เกียจอะ เกมหาอะไรเนี่ยยากเกิน
อีเวนต์แล้วนะ หายไฟ
อืมเรียบร้อยละกดละ เห็นแต่ไฟอ่ะ <laughs> อย่างอื่นไม่เห็นเลย
เนี่ยอันนี้จำไว้เนี่ยอันนี้มันจะ ตรงไฟนะมันจะเป็นสีขาวๆล้วนเห็นไหม ตรงโคมไฟ
อ๋อตอนนั้นมันปิดนี่หว่าใช่ไหม หรือมันควรปิดลองกดลองกด
เออ
อืมมันเป็นมันเปิดมันเปิด
เปล่าอ่ะ
ตอนนั้นมันปิดไปมันมีเรื่องมุมกล้องอะไรอย่างงี้ป่าวะ
ไม่รู้ที่สังเกตยังไม่เห็นมุม
มันไม่ยากสัตว์อะ
มันยื่นมุมอะไรยังไม่มีเลย
แบบมันมีขนาดเล็กใหญ่อะไรอย่างเงี้ย Evidence Evidence Evidence
มีเห็นแล้ว
เอ้ยใครเปิดตู้
ใครเปิดตู้ เออมาอย่างนี้ไม่ค่อยเห็นได้ชัดเลย ผ้าใบ
เหมือนเดิม โอ้ยฟ้าผ่า
ไอ้บนกระดานมันมีรอยเขียนเขียนอยู่อยู่แล้วใช่ไหม
อืม อันนี้มันเป็นเหมือนที่ติดอะไอ้แม่เหล็กอะ
อ๋อโอเค
อันนี้กล้องมันไม่แตกนะ
อ้าว
ไม่แตกแหละ
อืมผมเปลี่ยนหลายรอบอยู่เงินมุมกล้องเออเดิม
Evidence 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 อีกแล้ว เฮ้ย ขวดหาย
เอออันนี้หายแชมพูหาย
ใครเอาไปใช้
เออ
เหมือนอันนี้คือแบบปกติไม่เกิดอะไรปะ
สองรอบแรกบั๊กว่ะ น่าจะอย่างนั้น
แปลว่าอะไรวะ <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปขึ้นในคลิปทีหลัง
A J U E เหรอ A J U E
B A G U E คือตอนนี้คือยังไม่เกิดเลยเหรอ ถ้าเกิดไม่ขึ้นว่า evidence อะเป็นไปได้นะคะเราหลอนนะ
โอ้แปลว่าคลุมเครือคำนั้นอะ
เอาจริงเหรอคลุมเครือคือ ไม่รู้ ไม่รู้สินะ
Evident
อยู่ไหนกระต่าย
ปกติ
แย่แล้ว แย่แล้ว กรอบรูป
เออขอรูปหาย
อีผู้หญิงในรูปหายไปด้วย แย่นะไอ้นี่มันหันทางนี้เหรอวะ เก้าอี้อะ
ถูกถูกแล้วถูกแล้ว
กดไปแล้ว <laughs> เมาเริ่มเมาแล้ว
โอ้ยหันไป
เริ่มหลอนนะ อันนี้
เวลามันถึงกี่โมง
เหมือนตีสี่หรือตีห้าวะเมื่อกี้จำไม่ได้ มันบอกอยู่ แต่ตอนนี้เพิ่งตีหนึ่งครึ่ง อ้าว
โอ้ยเวลามันนับช้าจังอะ
หรอ พี่รู้สึกตอนแรกมันเดินเร็วมากเลยนะ
เนี่ยสิวิก็ประมาณสองวิเลยกว่าจะนับได้
Evidence Evidence เอ้ย ผ้าหาย
ทำอะไร อ๋อค่ะ
ตอนแรกนึกไม่ออกแต่รู้สึกว่ามันแปลกๆเฉยๆ ก็เลยกด
โล่งโล่ง
เออ มันโล่ง มัน มันจะเกิดทีละอย่างสองอย่างอย่างเงี้ยใช่ไหมให้เราหาเลย มันเกิดชัดแต่เราโลกเว้ย ตอนแรกอะ
เฟิร์สเกมไง first game
โอ้โห หลาย first เลยเมื่อกี้
first จัด
ไม่อยากมีทีวีจอใหญ่ในบ้านเลย กลัวแบบจูออนมันตัวใหญ่ ตามขนาดทีวี ถ้ามันแบบดูจอโทรศัพท์มันก็จะตัวเล็กไง <laughs>
อืม
ทฤษฎีไหนวะ evidence อีกแล้ว
อยู่เด่น ตูปิด
อ๋อ นี่ไง ชัดเจ๋ว
ไฟ
ก็ไม่ได้ยากนี่หว่า อย่าปากดี ยังไม่ถึงครึ่งเลย
เพิ่งกี่นาทีนี่หนึ่งนาทีเลย
<laughs> ยังไม่สองเลย ยังไม่ตีสองเลย
เออ เกมหนึ่งเกมหนึ่งเกือบสิบนาทีเลยนะเนี่ยถ้าอย่างนั้น
มันมีด่านเดียวปะ ก่อนจะผ่านครึ่งชั่วโมงใช่ปะ <laughs> คือตอนนี้หลอนกระจกมากบอกก่อน
ไม่เจออะไร
มันยังไม่มีอะไร มันยังเป็นไอ้นี่อยู่ ไอ้หมอเนี่ย ถ้าเป็นไอ้หมอเนี่ยคือไม่เจอเลย
เอ๊ะทำไมมันดำล้วนอีกแล้ววะเนี่ย
อ่ะ
โอ้โหไฟ
กดไป เออ มันตอนแรกมันต้องมีแสงนะ อ้าว แต่มัน not found อ่ะ คืออะไรอ่ะ เอ้า
อะไรของมัน
เอ้า แปลกมาก
ตั้งแต่นั้นมันขึ้น evidence แล้วนะใช่ไหม
ใช่ใช่
หาสิ
โอ้โห ชัดเลย
โอ้โห หนังผีไปเนี่ย
<laughs> ถามจริงบ้านแบบนี้มันอยู่ได้เหรอ พี่จะไม่ซื้อบ้านแบบนี้เด็ดขาดเลยนะในชีวิตเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวพี่กลับไปดิ กลับอีก อีอ่ะทำไมมันทึบๆอย่างนั้น
เฮ้ยไฟไฟ ไฟ ไฟ
เออ มันทึบแปลกๆ
เอ้า เฮ้ยไฟแต่มันไฟมันไม่ใช่แบบนี้จริงๆนะ แต่มัน not found ใส่พี่อะ
ผมผิดสังเกตตั้งแต่อีนั่นแหละ
จริงไฟห้องนั้นด้วย ไฟห้องไอ้ workspace อะก็เป็น
เอ อ
มันแปลกจริงเนี่ย ตอนแรกไฟมันมีแสง
หรือหรือว่าซ่อมหรือว่าซ่อมแล้วยังไม่เปิด
กดใหม่ไม่เอา นี่มาเมื่อกี้ evidence ด้วยใช่ไหม ชัดเลย
ใช่ เออกระดานกระดานกระดาน
อันไหนอะอ๋อกระดานหาย แต่แสงไฟอะทำไมอะไฟมันดับทั้งสองอันเลยอะ
ซ่อมระดับเหรอแสงไฟอ่ะ
อ๋อเหรอ เกิดอะไรขึ้นแล้วก็ดับเนี่ยเหรอ ไม่ อันนี้ยังติดอยู่เลย ห้องนี้
ไฟลัดวงจร
อันนี้คือแสงมันหายจริง แต่ว่ามันไม่นับว่ามัน not found ใส่
อืม
ส่วนห้องนี้ไม่มีไฟอยู่แล้ว ส่วนอันเนี้ยจริงๆมันต้องสว่างเว้ย
ใช่มันสว่าง ตั้งของเกมเนี่ย
เกมไม่โคตรแกง demo ไหมอะเวอร์ชัน demo ลืมอัปเดตเกม <laughs> ไม่น่าใช่ ยังไม่อีเวนต์อีกแล้ว
โอเค คอยดู
เมียพี่ไม่เห็นพี่ไม่เห็นชิบหายแล้วพี่ไม่เห็น
สอง ไฟรูปอยู่ดับอยู่
แย่แล้วแย่แล้วอะไรหายวะ ผ้าผ้าบนอันนี้ <laughs> เออ
ผ้าผ้าบนเออผ้าบนนั่นแหละ
ไอ้ต่ายใครปิดไฟ
กรมไฟฟ้าไม่ต้องจ่ายค่าไฟ
เออ มึงจ่ายห้องเดียวอะดิห้องอื่นไม่ได้จ่าย
ห้องจุดเทียนได้ไงห้องน้ำไม่ได้
อะไรยังไง ห้องน้ำก็จุดเทียนได้หรือเปล่า
เอ้าโดนน้ำหยุดไฟดับเออเทียนดับ
เฮ้ยมันมีมันอาบมันอาบตรงนี้ไงก็จุดเทียนไว้ตรงนี้ไง
เรานี่ก็ช่างคิดเนาะ
Evidence evidence
เออ
เอ้ยม่านหายม่านหาย
ม่านม่านหาย
เขาเรียกว่าอะไรมูลีปะ
อันที่จริงมันเรียกบานเกล็ด
ไม่น่าใช่ม่าน
ไม่รู้ไม่รู้พวกผมเรียกแต่บานเกล็ดอะ
อุ้ยฝาผ้าอีกแล้ว <coughs> อ๋อเออบานเกล็ดเหรอไม่ใช่บานเกล็ดมันเป็นไอที่มันเป็นกระจกไหมหรอ
ก็คล้ายๆกันเนอะ
ใครเรียกอะไรกรุณาคอมเมนต์ <laughs> ชื่อคลิปคือมูลี่หรือบานเกล็ด <laughs>
โอ้เดี๋ยว
แย่แล้วแย่แล้ว
อยู่ครบ อยู่ครบ
มันไม่แปลกเหรอไม่รู้อะ
อะไรอะ อะไรอะอันนี้อะไร
ไม่รู้อะอ้าแย่แล้ว
สุ่มห้องไป ห้องตะเกีย
สุ่มห้องนี้อะ
ถ้าพี่รู้สึกแปลกๆกดเลย
ไม่รู้อะ ฟิก
ฟิก
ฟิกอะไรอะ
กระจกเหรอ เปล่ามันฟิกอะไรของมัน
ไม่รู้อะพี่ก็ไม่รู้พี่แค่รู้สึกว่ามันแปลกเฉยพี่เอ๊ะแล้วพี่ก็ไม่รู้ว่าคืออะไรด้วยซ้ำเมื่อกี้ ซ่อมเสร็จแล้วก็ยังไม่รู้เดี๋ยวไปดูในคลิปแล้วกันจำไม่ได้ไม่ดูไม่ออก
อะไรครับเนี่ย
มันแค่เอ๊ะอะ ตีสามจะตีสี่แหละ มันผ่านตีสี่หรือว่าตีห้าวะ
โคตรนาน
ห้านาทีประมาณ อยากได้เก้าอี้แบบนี้เหมือนกันนะรู้สึกว่าแบบ
มีเดน
นู้
เออหาก่อนหาก่อน
อ้าวอีวีเดนแล้วอ้ากระต่าย
นู่นนู่นนู่น ใครอยู่ออกมาเล่น
มันออกมาเอง มันซน ไม่ให้กินข้าวไอ้หมอนี่ อดย่าเลย
ผมเคยมีอยู่นะไอ้โซฟาแบบนั้นอะโคตรน่าสบาย
เออ มันแบบยวบ เข้าไปอยู่ในโซฟา
อืม
ตีสี่ปะ ผ่านแล้ว
เออ
เจอไปสิบสองอัน
อะไรนี่แฮะ
แม่งขึ้นโคตรเยอะ
จากสิบสองจากยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าเหมือนจะเป็นแบบว่าทั้งหมดที่สามารถเกิดได้ เพราะว่าตอนเราหาเจอหนึ่งหรือศูนย์มันก็ขึ้นยี่สิบห้าอยู่ดี ที่จบเกมเร็วๆ
โอเค
Congratulations อ้าว ผ่านแบบเก่งเกิน
สองตาแรกนี่ไม่นับเหรอ
มันไม่ มันไม่มีด่านอื่นเหรอ มีด่านอื่นปะ ไม่มีแหละ มีด่านเดียว
มีด่านเดียว
เอาน่าจบกับบ้านหลังนี้ไว้เพียงเท่านี้ ก็จริงๆแบบเกมนี้ ถ้าเทียบกับเกมที่แล้วอะ เกมที่แล้วสนุกกว่าเนาะ
อืม
เกมนี้มันไม่ค่อย มันไม่ค่อยมีอะไร แต่ว่ามันดีตรงมันมีเสียงนะ เสียงมันเล้าอยู่นะ แต่ว่ามันไม่มีแบบอะไรตุ้งแช่ไง
เดี๋ยวมีอากาศ
ซึ่งก็อาจจะดีก็ได้ <laughs> มันไม่ตุ้งแช่ มันตุ้งแช่ก็จะหัวใจวายตายอีก
แบบตัวนั้นที่โผล่มาหน้ากล้องอะ
เออ แต่ข้อดีของเกมนี้ อย่างเดียวคือมีเสียง ส่วนเกมนั้นมันไม่มีเสียงเลย มันเงียบแบบเงียบเลยอะ แต่ว่ามัน มันมีให้ report sound แล้วพี่ก็ไม่เคยได้ยินเสียงเกมมัน <laughs> อันนี้ก็น่าจะเล่นง่ายกว่า
ซา
เพราะว่าแบบเราไม่ต้องมาหาว่าเราจะกด report เรื่องอะไร
อืม เรื่องง่ายอ่ะ
แต่บางทีความด้วยความง่ายของมันอะมันก็จะแบบอาจจะน่าเบื่อไปเนาะสำหรับคนที่แบบเล่นจนเยอะแล้วเล่นจนชินแล้วอะไรเงี้ย มันไม่ค่อยมีอะไรที่ตื่นเต้นขนาดนั้น ถ้าเต็มสิบอะให้เกมที่แล้วสักเจ็ดแปดคะแนน แต่เกมนี้ให้แค่สี่อะ <laughs> ไม่ให้กี่คะแนนเกมนี้
อืม เอาไป เอาไปสี่เลยเพราะ คือไม่เข้าใจช่วงที่มันซ่อม
เออ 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 ใช่ใช่คือ
ยิ่งตรงโคมไฟอ่ะ
คือไฟมัน มันมืดจริงๆนะเว้ย แต่มันก็ไม่ซ่อมให้อะไรเงี้ย
อืม
หรือว่ามันอาจจะยังแบบยังไม่ใช่เกมเต็มหรือว่าอะไรอย่างงี้หรือเปล่า อันนี้ไม่รู้ อาจจะมีอะไรมากกว่านี้ก็ หรือไม่ก็เขาอาจจะสร้างเกมใหม่เขาเขาเมื่อกี้เขาบอกอยู่ว่ามันมีแบบเกมเพิ่มเติมอาจจะมีแนวนี้แล้วก็ดีกว่านี้ก็ได้ ก็ไว้ค่อยไปลองเล่นกันนะครับ
อืม มันลองดูตอนนั้นอีกที
<laughs> ถ้าเกิดว่าเจอเกมแนวนี้อีกก็จะมาเล่นใหม่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เอาไว้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย
In this dream forever. Just in this dream forever.